ตื้นอยู่แต่ก็อาศัยว่ามันกว้าง อาศัยว่ามันกว้าง มันก็สิเล่นเล่นตามนี่ล่ะ
ปลาแล่นเล่น
อืม
เวียเห็นไหมปลาวิ่งเล่นนะนั่นว่า มันก็ว่ายน้ำเล่นนะคะปลาแล่นเล่นมาสัน นี่เท่านี้เท่าฝ่ามือเรา ประมาณนี้โอ้ยซัมนี้อันนี้ปลา
ปลานิลโอ้
นิล
ไปแล้วมันไปแล้ว
แย่แล้ว
โอ้
<laughs> แย่แล้ว
มันไปแต่นั่งยอกที่แรกแล้ว
ปลาพวกนี้มันออกไม่ทันนะคะติดกับดักน้องสีนุ่นแล้วหนึ่ง โอ้แต่ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สบายดีพี่น้องสุคูสุคนเอ่ย RFC ทั้งหลายคลิปนี้นะคะเราชวนมากับคุณอนันต์นะคะแล้วก็น้องเวียนั่นเอ
ค่ะ
งคลิปนี้นี่เราจะมา เกอป่าให้ FC เบิ่งว่าป่าอยู่หัวสะอยู่โคกหนองนาเฮานี้ใหญ่ไปเลยแล้วเพราะว่าเอาลงจากท่อหมดแล้วบ่นัน
แม่นทั้งปลาดุกปลาเค็ง
เอาจากท่อมาลงสระหมดแล้ว แต่ว่าน้ำจากสระนี้เบิ่งเฮาเหลียวไป มันจีแห้งแล้วนะคะประมาณซ้ำหัวเข่าน้องเวียนี่แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเกลือปลาเนาะแล้วก็เกลือเบิ่งว่าโตใหญ่ซ้ำเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวให้น้องเวียเป็นคนเกิดแล้วน้องเวียได้เตรียมอาหารปลามาแล้วอาหารปลานี้เราได้เปลี่ยนไหมอันนั้นว่ากี่เดือนแล้วถึงเปลี่ยน
ไม่ได้เปลี่ยน
ก็ใช้ตัวเดิมเลยเหมาะ
ใช้ตัวเดิม
อ่ะโยน เกลือมัน
ปลาลง
อ๋อกลับแล้วกลับ
ไปย่างไป เอาไปไว้
มีจะดุงพอดีมีจะดุง <laughs> มีสะดุ้งเอิญมาอย่างคือนั่น สะดุ้งบอกนั่นเออว่าสะดุ้งเนาะเอิญสะดุ้งถึกแล้ว
ผู้ไทยกระป๋องเอิ้นจะลุ่ง
จะลุงอ๋อเอิญจะลุงนั่นเอิญสะดุ้ง พอดีสันเดี๋ยวยกให้ FC เบิ่งว่าโตแบบปลาเฮานี่ใหญ่สะตัวใหญ่ก็ถือก่อนบอเนาะเดี๋ยวให้นั่นยกให้เบิ่งตอนนี้เดี๋ยวให้น้องเวียเกลือออมสะซะก่อนเอานั่นอันนี้เขียวๆอันนี้คืออะไรหญ้าบ่
ส่วนหญ้าก็มีส่วนหมักถั่วก็มี
โอ้ถั่วอะไรคะ
ถั่วที่เฮาไปเก็บเอง ทั้งไอ้คันน้าตัวนั้นน่ะถ้าเราลองปลูกไอ้เป็นถั่ว ธรรมดามันรู้มันจะเป็นที่บอกนี่เป็นแม่นหมดเลยนี่
อ๋อ
ตรงนี้ก็มีนี่
อันนี้แมนมาเลยค่ะอันนี้อ๋ออันนี้นี่คือปลูก
เริ่มจากตัวนี้นี่ ปลูกผัก
ผักอะไรอย่างคะ
ไอ้ผักกาดดอก
โอ้อันนี้มันบ่
กาดดอกค่ะแบ่งออกมาจากนี้
อ๋อ ปลูกผัก
อันนี้คือต้นถั่วนี่ นี่กับแม่ไปขึ้นกับแม่ถูก เอาลองบอกว่ามันจะได้ผลนี่บอกปกติเฮาปลูกเดือนสิงหา วันนี้เฮาลองมา ปลูกมันจะเป็นหมากนี่บอกเพราะว่ามันมีน้ำนะ เอาอาศัยน้ำในซาดนี่ขึ้นมาหด แม่นไปแล้วคุณ
อ๋อ มันใกล้สาเนาะเขาก็เลยปลูกใกล้ๆนี่ละ
แม่ นี่แม่นเบิดเลย
อืม ใช่หมดเลยค่ะทุกคนยาวไปฮอดพูนเลยบ่นานๆอ๋อ
ประมาณนี้
ประมาณนี้เนาะ
แล้วก็อยู่ตรงฝั่งนี่ได้ฝั่ง เป็นหลุมเป็นหลุม
อ๋อ เดี๋ยวเรามาทาเบิ่งผลลัพธ์ว่าเราปกติมันจะปลูกเดือนสิงหา แต่บัดนี้เราลองมาปลูกสิว่ามันจะได้บ่นะคะ ตอนนี้แบบว่าเรามาปลูก บ่แม่นยามมันอะนะเขาเอิ้นเนาะเดี๋ยว ให้ นานๆยกตึกจุให้มันก่อนว่าปลาเรานี่ตัวใหญ่ปานเลยนะคะ ไปเบิ่งกันค่ะทุกคน นี่ แย่แล้วได้หนึ่งตัวถ้วนนะคะ ตัวหนึ่งถ้วนเนาะ
ประมาณสำนี้
โอ้โอ้ อ๋อ
ประมาณกี่เดือนได้แล้วลูก
ประมาณเท่านี้
3 เดือนเนาะ
3 เดือน
ประมาณ3 เดือน
ประมาณ3 เดือน พี่
อีก2 เดือน
น้อยไปเนาะเดี๋ยวรอดูอีก ให้มันทุกใส่เฮาเว้าเสียงดังโพด
อีก 2 เดือนเท่ากับ อีก2 เดือนเท่ากับสิพอดีน้ำมีแห้ง
อืม แต่น้ำน่าจะตื้นอยู่ ตื้นมาก
ประมาณเข่าเวียนี่แหละ
ตื้นอยู่แต่ก็อาศัยว่ามันกว้าง
อืม
อาศัยว่ามันกว้างมันก็สิเล่นเล่นตามนี่แหละ
ป <laughs> ลาแล่นเล่น เวียเห็นไหมปลาวิ่งเล่นนะนั่นว่า มันก็ว่ายน้ำเล่นนะคะปลาแล่นเล่นมาสัน
มันก็สิซุกอยู่น้ำซอกน้ำเผลอนี่แหละลูก
อืม
อันนี้ก็ต้นมะเขือนี่ ลองปลูกเบิ่งเธอเรื่องกิน
อืมมีมะเขือพร้อมเนาะ มันไม่มาอีกเนาะปลามันจะมาอีกไหมนั่น
คนนั่นน่ะมันอยู่
เดี๋ยวเราต้องเงียบก่อนเนาะ เดี๋
ปล่อยหมดเลยลูกมันหิว
ยวจะ จุดๆจักหน่อยนะคะ เดี๋ยวทาเบิ่งอยากได้ยกมาหลายๆให้ FC ได้เบิ่งเนาะว่า มันจะ เห็นหลายๆตัวแล้วมันสิใหญ่ไปเลยเนาะเมื่อกี้เห็นตัวเดียวเขาก็เลยอาจจะเห็นตัวที่ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ เฝ้ารอ เฮียเอายาขึ้นมานี่ยาอย่างเที่ยวขึ้นมาขอบ
หญ้าป้องก็ห้องนะ หญ้าเป็นเครือ
มันเยอะๆตอนนั้นเนาะเอาขึ้นมาใช้เวลาโดนอยู่ป่ะคะเนี่ย
แม่น ประมาณ เป็นชั่วโมงไปละ2 ชั่วโมง
แย่แล้วเบียร์
ประมาณ2 ชั่วโมง
อ๋อประมาณ2 ชั่วโมง
นี่ในน้ำมันก็ละสิง่ายกว่า
เรียกยังให้ต้นหมักถั่วได้นะ
นี่นะ เรียกต้นถั่วได้เลย เรียกไปอยู่คนเดียวเรียกไปไล่ปลามาละ
อื
น่าจะประมาณ4 เดือนนี่แหละลูก ประมาณนี้ปะเนาะ
อ้าว
โอ้นี่สอง
ได้ 2ตัว
ตัว
นี่เท่านี้เท่าฝ่ามือเรา ประมาณนี้โอ้ยซำนี้อันนี้ปลา
ปลานิลโอ้
นิล เพิ่มขึ้นมาทีละหนึ่ง <laughs> ทีละหนึ่งตัว
ไปเอาอันนั้นมา
เอ้าเขามีหอยอยู่ในท่อด้วยนะนั่น
อุ้ยแม่น่ะลีหอยหม้อออกมาลูก
เอ้า ทำไมมีหอยเบี้ยจกมาหน่อยเห็นหอยอยู่ในท่อทุกคน
เอาใส่อันนี้
จก มาแต่ไหนคะหอย
ใส่มันค้างไว้ตั้งแต่
ตายแล้วบ่เอาลงสระบ่โอ้ไม่ตาย
บ่ตายได้นี่บ่ตาย มันค้างตั้งแต่เพราะว่าน้ำแล้วก็มันอยู่ในท่อมันบ่ มันค้างแล้วมันก็
เขาต้องโยนลงสระบ่เนี่ย
กลัวหอยบ่แม่นสิมีหอยบ่นี่
เขาต้องโยนลงสระไหม
โยนลงซะให้มันถึกน้ำ
นี่มันก็สิฟื้นเนาะ ประมาณนี้เนาะปลาเฮากะ4 เดือนเนาะตัวประมาณเท่านั้นแหละ บรรยากาศหาดเฮาก็คือรูปปลาเลยนะคะทุกคนดู ร่ำรวยเงินทอง นี่อันนี้เอ็ดเอง บรรยากาศโคกเฮากะแห้งแล้งอันนั้นก็คือเฮาปลูกอันนั้นเนาะนั่น ที่เป็นเขียวๆปลูกปอเทืองโดนละบ่
แม่น ปอเทือง ประมาณ อาทิตย์กับที่สามอาทิตย์สามอยู่นี่ อาทิตย์ที่สาม
อาทิตย์ที่3เฮาว่านเต็มเลยติ
แม่นเต็ม
โอ้เดี๋ยวต้องรอเบิ่งทำมันใหญ่เนาะ
รอเบิ่ง
นี่ค่ะบรรยากาศ ยามกลางเว้นก็จะประมาณนี้ซาของเฮากะ มีผักรอบๆข้างๆเนาะ โดยมีต้นทองอุไรไกลๆพร้อม
ต้นตะกบก็ใหญ่แล้วได้นี่ดอกมุงไม้
ตะกบนี่ติดแล้วหายห่วงแล้วเป็นบ่นั่นน่ะ
แม่นติดแล้วเดี๋ยวนี้นะ
หายห่วงแล้วเนาะ
รดน้ำทุกวัน
นี่ค่ะหมุนเบิ่งลม ทุกคนคะเดี๋ยวน้องซุนวันนี้เดี๋ยวน้องสีนุ่นเองจะลงไป
มืดเลยลูก
ยกย่อ สะดุ้งว่ามันสิได้ปลาบ่
ไปแล้วมันไปแล้ว
แย่แล้ว
โอ้
แย่แล้ว
มันไปแต่นั่งยอกที่แรกแล้ว เออ
เรา
แย่แล้วถ้าไปเอ็ดสันน่ะ
บ่เป็นอีกแล้วนะคะ โอ้ย ลืมมิสาบนเหล่าที่มาเถือก่อนเนอกก็เลย ได้แอดมือเปือนจอยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปอันสั้นๆนะคะมาเกอป่าให้ FC เบิ่งเนาะแล้วก็ยกให้เบิ่งว่าป่าเฮานี่ประมาณ 4-5 เดือนแล้วโตสับเลยน้องคือว่ามันเท่าเก่า แต่ว่าก็อาจจะใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเพื่อหน้าเราจะไปยกตึกสะดุ้งแล้วเอาไปปิ้งกินกับตำโถ อย่างสิเลย เพราะว่าอยากกินนะคะ เห็นโตๆน้อยๆแบบนี้นะเป็นแต่เนื้อหวานค่ะนะคะยกมาเป็นเลยนะ FC ก็จะหัวขวัญเนาะโอ้ยภาษากลกีถังแท้เขาอย่างนี้นะคะอย่าแซวน้องสีนุ่นนะคะทุกคนคลิปนี้หลายคนอาจจะคิดถึงพี่จอยเนาะเดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวจะมีพี่จอยแน่นอนนะคะ FC ทุกคนนะคะต้องคือเราเอจอยจอยก็คือฮอต FC คือการเนาะ <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเกิดใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะแล้วก็กด Subscribe ด้วยก็รอติดตามด้วยว่าคลิปหน้าน้องสีนุ่นนี่จะพาเอ็ดกิจกรรมอย่างยี่โคกหนองนาหรือว่า FC อยากให้เอ็ดอีหยังยี่โคกหนองนาก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยเด้อแล้วก็ขอให้ FC ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะห่างไกลจากโควิดนะคะแล้วก็ร่ำรวยเงินทองเดินทางไปไหนปลอดภัยนะคะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนขอบคุณค่ะสบายดีบ๊ายบายโอ้ยไปล้างมือก่อน <laughs> มือเดี๋ยวแก้ตัวก่อนจะไปนะคะทุกคนก่อนที่เราจะไป
มันไปแล้วตอนนี้นะ
ต้องกว้างประมาณนี้บ่
ห้าวขึ้นมาเลย
มันก็หนัก
ครั้งเดียว อย่าทำยอกเลย
โอ้ได้แล้ว
โอ้
แย่แล้วมือแย่แล้ว ปลาพวกนี้มันออกไม่ทันนะคะติดกับดักน้องสีนุ่นแล้วหนึ่ง โอ้ตาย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 ได้สองตัวบ่แม่นโตเก้านี่บ่ลบไปลบมาอยู่นี่ล่ะ นี่ไงน้องปลาเรานะคะ นี่เห็นบอ FC ได้สองตัว นี่ได้สองตัวนะคะประมาณเท่านั้นแหละ
ได้แล้ว3 บาทนะสามตัวนะสามตัว 20 บาทปิ้งเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
อ๋อ ทีนี้เราก็ปล่อยลงเลยบอก
เซ็ตปะโท ลง ดันนะส่งไป เออตั้งไว้
โอ้แย่แล้วนะ <laughs> โอเคนั้นไปจริงๆแล้วโอ้ยคนคิดทางแท้เรือนานะ
ให้อีของมายก
ไปจริงแล้วค่ะบ๊ายบายก่อนจะไปนะคะเดี๋ยวแถมนะคะเดี๋ยวให้อีแมนยกให้ FC เบิ่งก่อนเพราะ FC อาจจะขึ้นฮอตอีแมนเนาะสูเนาะ อีแมนกับแซมเก่าได้ นันๆกำลังทำการไล่ป่ามานะคะ แย่แล
แย่แล้้ว
วแชมป์เก่า
โอ้
ปลามันตื่นแล้วนะคะทุกคน
ตื่นจะลุ่ง
นางตื่นจะลุงแล้ว
ไปสาดไปที่อื่นลูก
<laughs> โอเคไปจริงๆแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย นี่นะคะ เบิ่งน้องปลาเฮา อายุแบบ 4-5 เดือนแล้วเนาะนั่น
4 เดือน
4 เดือนยังไม่ถึง 5
ประมาณเท่านี้เรายังไม่จับมัน ยังบ่โตใหญ่อะนะ
มีหางแดงแล้วก็มีอุ้ยอันนี้คืออันนั้นก็หมูแหละ ตัวเนี้ยมันอันนั้นเกล็ดเนาะแบบว่ามีแบบว่าศัตรู
ตัวตัวผู้นี่มันตัวมันนี่
เอาบ่
ปลามัน
สีแดงนะบ่นั่นน่ะ
แมนแมนแมนนี่
นี่ค่ะทุกคน เราได้จากตัว
หนึ่งสองสามเป็น10 10 ตัว
โอ้ตัวนี้อะตัวผู้บ่ตัวนี้
แมน
ประมาณซ้ำนี้แหละซ้ำฝ่ามือ
ถ้าว่าอีก2 เดือน2 เดือนก็จะใหญ่กว่านี้
อ๋อสองเหนือใหญ่กว่านี้
อาจจะเป็น 3-4 ตัวโลแบบนี้นะ
อันนี้ซ้ำนี้ขายได้จักบาทนะซ้ำนั้นนะ
ถ้ากัน นี่ก็ประมาณโลนึง
อ๋อประมาณโลนึงโลละเท่าไหร่
โลหนึ่งกันปลารุ่นนี้ 60นี่ปลาแบบนี้
อ๋อ
60มาหา70นี่ ให้มันใหญ่กว่านี้นี่แล้วก็ปล่อยคือเก่า
ปล่อยลงเหมือนเดิมค่ะเอาขึ้นให้ FC เบิ้งซื้อๆ เดี๋ยวเมื่อใดปันตึกสะดุ้งกินจริงนี่ต้องหาติดตามอีก
ความไม่ลงตากแดด
อ๋อ ง่ายขึ้นนะสิเนาะ
หายขึ้น
ตากไว้ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ